ถือแล้วลูกเด้อ มาเป็นจังค่ะ เพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสี่ยง แล้วก็ต้องลงมือพอ บ่ลงมือมันบ่ได้เลยคืออยากเฮ็ดบุญโอ้กูอยากเฮ็ดเด้อบ่เฮ็ดจักเทื่อ บ่ได้ได้บุญ คือได้แต่ผู้เขาเฮ็ดแล้วยืมแล้วจากมา
ครับ
บ่ไม่เห็นเขามืออยากมือเห็นเขารวยอยากรวยแต่บ่ยอมเฮ็ดบ่ยอมลงมือ มันก็บ่ได้แล้วลูกเด้อ คือลูกร้านมาช่วยกันคือช่วยกันค่ะถือว่าสะสมบุญใบแล้วลูกเด้อเพื่อพบภูมิภายหน้าเฮาเบิกใช้ได้ หายมันเมื่อแต่เฮาก็ต่อยอดต่อไปเรื่อยๆบ่อึดอยู่บ่อึดกินดอกลูก มามือนี่ร้ายผู้ร้ายคน ถามมาถึงไม่โชคมือเป็นหนังสือว่ามือได้ค่าร่างรถ16 บาท
ได้ค่าล้างรถ16 บาท
ให้ไปร่างรถ16เติมมัน19ง่ายง่ายดื่มไปปอกกล้วยเขาปาก
ปานปอกกล้วยเข้าปากติปู่
อีนั่งหลาว่าพ่อ บอกกันเป็นกันเข้าไป เมื่อนี่ลูกคือไปคืนเงินว่าค่ะ คือเอารถตอรี่ไปคืนมาคืนยากป่านนั้นคือพ่อว่า บ่ได้คืนตั้งทันที่พ่อเอาไปแล้วเขากระจาย แล้วผู้ขาคือไปยึดจับ อยากถามอีพ่ออยากขอรถตอรี่อีพ่อจักร้อยใบว่าค่ะ คือได้หรือบ่ พ่อก็เลยบอกว่าบอกอีนั่งหลาแม่คู่นี่นะไปไปไปยึดไปพ่อถือผ้าไปมึงไป ให้ไปยึดตัวไหนหูจักบ่ยืมยึดตัวเดียว
ตัวใดล่ะปู่
16ตัวเดียว
16ตัวเดียวอ้าวพี่น้อง
อีนั่งหลาขอร้อยใบพ่อให้190เลย พ่อให้190 ไปยึดจับให้มันได้16นะ190นะ
ครับผม
ตกลงกันแล้วได้ยืม
ครับ
คือให้มันได้บาท น้ำเมือขอพอร้อยพอใจเต็มร้อยเกินร้อยให้190ไปเลย16นะ
ปู่ใจสปอร์ตอยู่แล้วเนาะปู่
โอ้ลองเบิ่งเล่นกับไผบ่เล่นมาเล่นกับปู่ตา มาขอหน่อยให้หลายเลย
ฉายาว่าจั่งใดก็ปู่
ว่าไม่ธรรมดาเลย ฉายาปู่ตา
ครับผม
ป่าเลย
สาย <laughs> ปู่ตาสายฟ้าแลบเนาะครับเนาะ
บ่ไม่ธรรมดาเลยขอร้อยให้190คุณเลย
ครับผม
ใจง่ายใจสปอร์ตคือหนังขั้นเบาถือใจนั่นนะ ลูกรักประเทศถือใจมุ่งนี่ก็เริ่มเปิดเผยความจริงทันดอก
ครับ
ขนาดฝนตกกันนะ บุกฝนมากนะลูกเนาะ
ครับ
ผู้เปียกกับเปียกผู้ชุ่มกับชุ่มได้เรื่องเนี่ยมันธรรมดาเลยพอมาด้วยงบมาด้วยใจได้เรื่องนี้ว่า
เปียกค่ะปู่
ครับ
บุกมาอีกคันหนึ่งแล้วปู
ตั้งใจมากแล้วนะลูกเนาะ
บุกมาอีกคันหนึ่งแล้วเปียก
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเพราะว่าทางไปสวรรค์มันหกทางลงนรกมันแตก
ครับผม
ทางบ้านพอมันหกรู้นะ ทางไปสวรรค์เพิ่นว่ามันอยากหกจากนอนเราอยู่เนาะ
ครับผม
แต่ว่า ทางไปสวรรค์มันอยากหกแต่ว่าทางไปนรกมันแปล
ครับผม
แปลย้อนหยังคนเฮ็ดง่าย
ครับ
เฮ็ดกรรมเฮ็ดง่ายเฮ็ดบุญเฮ็ดยากเนาะ
ครับ
แต่ว่าลูกหลานพอมีแต่คนเฮ็ดง่ายๆเลยมีแต่คนใจดีเลย สังเกตเบิ่งเห็นบ่ ลูกหลานพอรังไหลมาใช้บุญรังไหลมามีแต่ผู้อยากเฮ็ดอยากสั่งจักหน่อย
ไปถึงไหน
ก็คือได้สั่งแดงนรก แต่ว่าเดี๋ยวนี้แดงนรกฝนตกค่ำ
ครับผม
เฮ็ดบ่ทันใดไฟเขาบ่ติด
ครับ
หมอนรกไฟดับ
ปู่ ปู่ นิมนต์ นิมนต์ นิมนต์รับขันนะครับ
ระวังอย่าปากกับของไอ้นี่
<laughs> อยาก
เมาแล้วพอ เมาแล้วบ่คือเมาแล้ว
ครับ ครับผม
เมาโอ้หา
นิมนต์รับขันนะครับ
หายมือโขกมือหลากมือโขกมือหมาอีพอเบาโดงหลายว่าความรับขันค่ะพอบาทางคือแขนน้ำได้ว่า รวมนี้บ่มือแขนขันบ่มันยืม
<laughs>
ยืมแขนแขนแน่นอนเนาะ
ครับผม
จ้ะ
จะเริญจะเริญนะลูกนะ
จ้ะปู่
พอรับให้แล้วแล้วลูกเออ
ที่ก่อนเด้อ
อันนี้เอ็กคือใช้บุญรวมบุญมากข้างช่องผู้ใด
เสียเอกญาติบ่ค่อยจ้ะปู่
ของอีรังกองก่อนหลักแน้น กับบักเขือถอดแหวนคือ ไปถอดอีกร่องเบิ้งดูหันใดขึ้น ขั้นบ่ไทยพอบ่ใหายขึ้นนะ ไทยต้องเอาเข่งทอคือนะ บ่มันหนังเรื่องบักเขือ น้ำพระเราร่มขันอยู่นะ อย่าทำไก่นะถึงพ่อไม่พูดอย่าคิดว่าไม่รู้นะ มา
มื้อนี้
แล้วก็ก่อน
มื้อนี้เพิ่นไปยาวอยู่หน้าร้านนี่ปู่
จ้ะปู่
ถึงเลย
<laughs> ปู่อยากม่วนนำติ <laughs>
คือร่างหลักบ่ไปเนาะ
ครับผม
เอาหายมือโขกมือหลักมือโขกมือหมานแล้วลูกเด้อสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนรำรำรวย ได้คือได้เสียงร้ายผู้ร้ายคนบ่สามารถถืออ่านได้นะลูกนะเดี๋ยวพอรวดบาทเดียว รวดบาทเดียวถือมดบาทถือมดเมืองเลยขอผู้เดียวได้หาคนผู้เดียวนะ
ทันสมัยเนาะปู่ไหม
ขอผู้เดียวได้ค่ะ
ครอบครัว
ขอผู้เดียวได้ค่ะ
เฮงเฮงแล้วก็รวยรวยเฮงเฮงรวยรวยแล้วลูกเด้อ
สาธุ สาธุปู่
ให้เจริญเจริญทั่วหน้าทั่วตาแล้วลูกเด้อห่างมือหรือด่า พอรับให้แล้ว มือมันตั้งบ่ล่ะ
นี่จ้ะ
มือคือตั้งหัวอื้อร่างหนักร้อยบ่
ปู
นับเงินจนวิ่งได้พอว่า
นี่จ้ะไปมื้อแลงปู
ไปเมืองแรงบ่
จ้า
เสียค่าเครื่องแล้ว
จ้า
อันนี้อื้อร่างกองกอย
ร่วมขัน เสียเอกปู
เสียค่าเครื่องเรียบร้อยมาบ้าง
จ้า
มือแรกพ่อกระเทิงบ่
จ้า
เอาพ่อกระเทิงเขาเอารอบหรือ
เอา รอบสามัคคีกันนี่แหละปู
เอาทุกภาษามาขี้
จ้า
สามัคคีรวมพลังเป็นหนึ่งเดียวเอามีเก้าดีกว่าเนาะ
จ้า
เอามีเก้าศูนย์มาละมันจะไปนับกันได้เนาะ
ครับผม
จ้า
ได้คือเก้านั่นละยืม
ครับ
ได้แต่ผู้ซื้อได้อันนี้ก็ได้
ครับ
ผู้บ่ซื้อบ่ได้เลิกยืมเด้อ
ครับ
ได้หรือดอกอื้อนั่งกองกอยเก้าสิบมา
จ้า จ้า
เสียงลิ้นกอกกอกบ่ได้บูชากินยากหรอก คือสิได้กินอยู่ดอก น้ำบักพร้าวก็ได้เนาะ
<laughs>
บ่ได้แต่จักหาเนาะ
น้ำข้าวเสื้อหา จ้า
มื้อนี้คงจักบ่กินน้ำบักพร้าวมาจักหน่วย
หมดจักหน่วยล่ะปู่
หาหน่วย
ห้าหน่วย
กินน้ำบักพร้าวมื้อหาหน่วยเท่ เท่
ครับผม
บักพร้าวหาหน่วยมื้อ อีนางหนักหน่อยก็ลื่นหวานอยู่ได้
หวานอยู่ติปู่มื้อนี้
วิ่งแท้แท้นะว่ะ
ครับ
ขั้นบ่ว่าแท้คือบ่ได้กิน
บ่ได้กินแล้ว
บักพร้าวแห้งอยู่ในเขี้ยมันหลายเนาะ
ครับ <chuckles>
ตั้งแต่เขาว่าปั้นให้กินได้ต้องงอกมาก่อนเนาะดูเนาะ
ครับ <chuckles>
คักแน่ ลูกร้านร้ายผู้ร้ายคนเนาะลูกเนาะแต่มามือบุญความค่ะอ้าวพ่อสืออวยความให้แล้วลูกเด้อ อ้าวด้วยบุญบารมีองค์ปู่ที่พระขาวปู่ตาปู่พุ่มปู่บุคุมเจ้าที่เจ้าท่านเจ้าบ้านเจ้าท้อขอบุญบารมีส่วนหนึ่ง ให้ลูกให้ร้านที่ได้มาความบุญให้มือโชคมือราบมือโชคมือมั่งให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้เงินไหลน่องขอให้ทองไหลมากขอให้กิจการงานลูกร้านเจริญก้าวหน้าแล้วลูกเด้อ
สาธุปู่
ชื่อเลขวันที่16ก็ขอให้มันออก 19ชื่อเลขวันที่19ก็ให้มันออก16 ขั้นบ่ออก 16ก็ขอให้ออก19เนาะลูกเนาะ
สาธุหือ อืม หือ เอาสาธุสาธุปู่โอเคปู่โอเคสาธุสาธุคร
โอเคโอเคเจริญลูกเจริ ญั
บ
ให้น้ำมัน
จ้า
บ่ได้เช่าเนาะมือเนาะ ได้หักค่าน้ำมัน
ครับสวัสดีครับแอดยิ้มก็ได้ลงจากหอปู่ตาหอปู่ชีปะขาวนะครับเนาะช่วงบ่ายๆครับ FC ก็มาโอ้ยหลายครับ FC ก็มาหลายนะครับเนาะมาหลายจังหวัดครับมื้อนี้ครับเพิ่นมีโชคมีหมานแล้วเพิ่นก็นำปัจจัยครับมาซอยเฮ็ดซอยสร้างนี่แหละครับเป็นบุญบารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาเนาะครับเนาะครับที่ให้โชคให้หมานครับโปรดภัยลูกหลานแล้วครับลูกหลานเพิ่นมีโชคมีหมานแล้วครับหลายจังหวัดครับมื้อนี้ตั้งแต่เช้าเลยครับจนฮอดบ่ายพุ่นละครับครับก็ยังมีรออีกอยู่ชุดหนึ่งนะครับเนาะเพิ่นพาฝนมาครับปู่ก็โอ้ยครับสะอ่อนนำ FC ที่เพิ่นมีโชคมีหมานครับทางช่องก็ยินดีครับยินดีที่ทางช่องแอดยิ้มในก็เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นได้โชคได้หมานได้โชคได้ลาภนำพอได้ต่อชีวิตไปมื้อๆนะครับเนาะครับ16มื้อก็มี15มื้อก็มีเทื่อนึงหรือว่า16มื้อมีเทื่อนึงครับปู่ก็คือปู่วานนะครับจำไว้ดีนะครับเด้อ ซื้อ16ไปออก19ซื้อ19ไปออก16ครับฟังดีๆครับงวดนี้ฟังดีๆคือพอจอยไอ้พ่อปะทูเนาะครับเนาะเพิ่นย่างอยู่ว่าครับเพิ่นซื้อ19ได้หลายแล้วครับย่างอยู่สิเกือบเป็นหัวซักเนาะครับเนาะดีบ่ดีหัวซักลงปู่ว่าครับอาจจะเป็น16ก็ได้ครับซื้อ19ไว้หลายๆแล้วอาจจะเป็น16ก็ได้นะครับเด้อให้พ่อแม่พี่น้องครับก็หยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นำครับก็ เฮ็ดอันใดเฮาก็อย่าหวังหลายครับก็ ให้หวังสูสีกันก็คือ9กับ6เป็นตัวเดียวกันก็ซื้อกันไว้นำหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นำเด้อครับเด้อเพื่อบ่พลาดช็อตเด็ดครับครับก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับเนาะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาเป็นกำลังใจให้แอดยิ้มครับมื้อนี้ครับทั้งช่องและเสี่ยเอกครับก็ช่วงเช้านะครับเนาะหลังจากถ่ายคลิปแล้วแม่ครูก็มอบหมายให้นำต้นผ้าป่าครับไปซอยวัดบ้านดอนภูนะครับเนาะที่ทางไทบ้านเพิ่นขอมาครับแม่ครูก็เลยจัดให้ต้นหนึงครับยอดต้นผ้าป่าก็30190นะครับเนาะ30190เป็นยอดผ้าป่าวัดบ้านดอนภูครับครับเคยเฮ็ดไปชุดหนึงครับแม่ครูเพิ่นก็พาลูกศิษย์ลูกหาเฮ็ดไปชุดหนึงครับตัวเลขเขาเด้อครับเด้อเขาตรงๆเลยครับยอดผ้าป่าวัดบ้านดอนภูครับงวดนี้เลขท้ายก็คือ190นะครับเนาะครับ190ครับก็ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อครับเด้อครับ ครับสำหรับตัวเลขที่ FC เพิ่นมาจากกาฬสินธุ์ครับเงินล้านแตกเนาะครับเนาะเงินล้านแตก คุณพ่อคุณแม่เพิ่นก็ได้นำปัจจัยครับเพิ่งเอาของฝากครับมาฝากทั้งช่องบ่แม่นเป็นทุเรียนครับก็ได้มาฝากแอดยิมอยู่หน่วยหนึงครับก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆครับแล้วก็ได้มาถวายปู่แล้วก็ฝาก FC หลายผู้หลายคนนะครับเนาะก็ทั้งช่องก็กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ คุณแม่เพิ่นมีโชคมีหมานแล้วเพิ่นก็ยังมีจิตใจครับมาฝากซื้อของมาฝากทั้งหอก็กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆก็ขอให้บารมีปู่ชีพขาวปู่ตาเนาะครับเนาะดลบันดาลให้คุณแม่หรือว่าพี่เพิ่นมาจากทางจังหวัดกาฬสินธุ์งวดสิมากะให้6ล้านแตกเลยครับเด้อให้6ล้านแตกเพิ่นคิดอันใดก็ให้สมมาตรปรารถนาครับก็ขอให้ ปู่ชีพขาวปู่ตาครับดลบันดาลให้เพิ่นไปหยิบถือสลากกินแบ่งรัฐบาลใบใดก็ให้มีรางวัลครับครับสำหรับการถ่ายทอดสดมื้อนี้นะครับเนาะครับแนวทางที่ FC รอคอย ตอนค่ำพ่อกระเทือนนะครับเนาะหรือว่าต่างประเทศครับต่างประเทศมื้อนี้ครับไปจัดเลยครับ90นะครับเด้อปู่ว่า ค่ำพ่อกระเทือนครับค่ำพ่อกระเทือนเดี๋ยวตอนค่ำๆแอดยิมจะขึ้น ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกคลิปหนึ่งนะครับแอดยิมจะเอาปัจจัยที่พ่อแม่พี่น้องฝากมาตั้งช่องยิมครับขึ้นถวายปู่ให้นะครับเนาะครับ FC ท่านใดแอดยิมเขาได้อ่านไลน์ก็ใจเย็นนะครับเด้อก็เหลือบ่หลายดอกครับเหลือบ่หลายเหลืออยู่ประมาณ80กว่าท่านครับที่แอดยิมเขาได้อ่านนะครับเนาะครับเพราะว่าส่งเข้ามามื้อนี้แอดยิมเขาได้อ่านเพราะว่าแอดยิมก็เพิ่งมาจาก ไปเอาต้นผ้าป่าไปถวายครับส่วนจากวันที่1มาจากวันที่1มาฮอดมื้อนี้ครับแอดยิมก็จดเบิดแล้วนะครับเด้อจดให้เบิดแล้วครับจะขึ้นถวายให้มื้อแลงครับก็เป็นหลายพอสมควรครับ4-5หน้ากระดาษครับก็เป็นปัจจัยที่หลายครับหลายหลายพอสมควรเลยละครับผม ครับ ครับสำหรับตัวเลขที่คุณพี่เพิ่นมาจากกาฬสินธุ์เนาะครับเนาะปู่ให้ก็19ครับซื้อ19ปู่บอกว่าให้ระวัง16พี่น้องแล้วก็มี90 97ให้เต็มๆไปเลยครับขึ้น190พนนะปู่ว่าครับก็ฟังดีๆทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลครับผม ปู่ว่านี่97สิออกอีหลีดิปู่ว่าอ่ะครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อครับผมครับผมเดินทางด้วยความปลอดภัยครับ ครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะครับโชคโชคมันๆลำลำรวยๆนะครับเด้อ ครับสำหรับคลิปนี้แอดยิมก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคโชคมันๆลำลำรวยๆสวัสดีครับ